กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ครับวันนี้ผม ต้องบอกว่าเป็นวันที่ผมเอง ตั้งแต่เป็นผู้แทนมา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงวันนี้ ยี่สิบ กว่าปีที่เราทำงานงานเมือง มีคนอภิปรายมาตลอด ว่าการบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายเรื่องยาเสพติดนั้นมีตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็มีการออกมีการปรับปรุงแก้ไขจนมาถึง ยี่สิบ ฉบับ แล้วก็มีประกาศคณะคสช.อีก สี่ ฉบับ รวมเป็น ยี่สิบสี่ ฉบับเนี่ย ทุกคนอยากเห็นกฎหมาย ที่กระจายกระจายไปอยู่ตามองค์กรของหน่วยราชการต่างๆเช่นกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงยุติธรรมก็ดี หรือกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอื่นๆที่ ดูแล อยากให้มาประมวลเป็นกฎหมายในฉบับเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่ามันจะยาก ในการบริหารจัดการ และถ้าเรามารวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นประโยชน์ยังไงครับอย่างน้อยๆเนี่ยประชาชนคนตาดำๆกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาจะได้ศึกษากฎหมายได้อ้างอิงได้ และที่สำคัญกฎหมายอื่นๆถ้าเรามารวมแล้วเนี่ยเป็นประมวลวันนี้จึงได้เห็นทางรัฐบาลได้เสนอเรื่องด่วนขึ้นมาคือร่างพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดและร่างประมวลกฎหมายยาเสพติด ร่างให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดนั้นมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ มาตรา ร่างของประมวลกฎหมายยาเสพติดมี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มาตรา และที่สองก็คือฉบับที่สามก็คือร่างพระราชวิธีพิจารณาคดียาเสพติดซึ่งมีการปรับปรุงเมื่อเปรียบเทียบกับปี ห้าสิบ จนมาเป็นปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบ มาตรา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่อัปเดตที่สุด นี่ไม่รวมกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้เรื่องของกระท่อมเรื่องอะไรต่างๆซึ่งคงจะได้มีการพิจารณาผมเข้าใจว่าเพิ่งมีการดำเนินการตรงนี้เนี่ยเราพิจารณามานานแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นดีด้วยก็คือหนึ่งการรวบรวมเป็นประมวลในการศึกษาจะเกิดประโยชน์ ท่านประธานครับเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชน เราเข้าไปได้แค่ในหมู่บ้านในตลาดเขาบอกกันว่าเดี๋ยวนี้ซื้อยาเสพติดซื้อยาบ้าเหมือนกับซื้อขนม มันหาง่ายเหลือเกิน ทำให้ บุกเข้าไปในโรงเรียนในเยาวชน ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ได้ยื่นญัตติในสภาผู้แทนราษฎร ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาป้องกันยาเสพติดอย่างเป็นระบบครบวงจร แล้วก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอญัตติแปดฉบับร่วมกัน และวันนี้ตอนเช้า ก็เป็นการประชุมนัดแรก ของคณะ กรรมาธิการชุดนี้ โดย เราได้ประชุมกันแล้วก็ได้เร่งในเวลาที่ท่านประธานท่านชวนหลีกภัยเนี่ยให้เวลา ประธานให้เวลาเก้าสิบวัน จึงต้องเร่งทำงาน ก็ประกอบกับวันนี้มีกฎหมายที่เข้ามาในสภาวันนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นพลังที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับยาเสพติด ผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ ได้สดับตับฟังว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลหรือว่าพวกเราเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเอาจริงเอาจัง อยากให้พวกเราได้ลูกคืน เขามากอดร้องไห้ว่าลูก ติดยาแล้วก็ไปทำให้เสียผู้เสียคนถ้าเป็นผู้ชายก็ไปประกอบที่ผิดกฎหมายผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของทางเพศบ้างหรือของการถูกเอารัดเปรียบถูกกดขี่บ้างให้กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนของ ผมเองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณหมอกิติศักดิ์คณะสวัสดิ์ก็ได้ร่วมอภิปรายเนี่ยก็ดีใจว่าเราได้มีกฎหมายฉบับทั้งสามฉบับขึ้นมา ในแง่ดี คือได้ดูกัน ในแง่ที่สองในเรื่องของทางด้านการแพทย์ ผมเองกับ พวกที่เป็นแพทย์วันนี้ก็ได้อภิปรายกันในเรื่องคือเราอยากให้ทั้งดูแลทั้งหมดเนี่ยวันนี้ทางกฎหมายได้มี มีอยู่สาม part นะครับก็คือเรื่องของ อ่า part ที่หนึ่งก็คือป้องกันปราบปรามนะครับมาตราที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามและส่วนที่สองคือบำบัดรักษามาตราหนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าและบทกำหนดโทษหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นี่คือประมวลดูง่าย แต่เราคิดว่าการที่เป็นยาเสพติดเนี่ยที่เราต้องแก้ไขอันดับแรกเลยคือ เรื่องแรกเลยคือการป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวนี้เป็นเรื่องยากที่ต้องตระหนักต้องทำตั้งแต่สถาบันครอบครัว ตั้งแต่ ครอบครัวสามีภรรยาแต่งงานกันต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เขา พอเกิดมาก็ไปเข้าโรงเรียน ก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่วัยปฐมวัย เด็กศูนย์เด็ก ในโรงเรียนต่อมาก็ประถมมัธยมอาชีวะมหาวิทยาลัยแล้วก็ออกมาเป็นเยาวชนถ้าไม่ได้เรียนหรือว่าเป็นเยาวชนแล้วก็นี่คือการสร้างล้อมรั้ว ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของการ แก้ไขปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เรื่องกฎหมายนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ เพราะว่าบังคับใช้กฎหมายถ้าบังคับใช้กฎหมายยังไม่จริงจังก็ไม่ไม่จบไม่สิ้น และที่สำคัญอยากให้ดูเจตนาในหลายเรื่อง มีคนที่ไปหลายคนว่า ยาบ้าหนึ่งเม็ด กับการที่ไม่ได้เจตนาเผลอเข้ามากับยาบ้าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหนักเป็นพ่อค้าเนี่ยการดูเจตนาจะต้องพิจารณาให้มีเห็นถึงว่าเขาอาจจะจำนวนของการที่เป็นนำยาบ้าเข้ามาเนี่ยมันจะต้องแตกต่างกันให้เห็นว่าคนที่ตั้งใจทำหนักเนี่ยจะต้องรับโทษอย่างรุนแรง นอกจากนั้นล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาก็มีข่าวว่าทางปปส.ก็ได้จับยาไอซ์ได้ในรอบเขตชายแดนเนี่ยซึ่งในรอบเขตชายแดนในหกประเทศเนี่ยเก็บได้ตั้งสามสิบสองตัน ซึ่งเป็นส่งต่อ เพราะฉะนั้นการข้อที่สองนอกจากการป้องกันแล้วก็คือต้องมีส่วนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน สุดท้ายในฐานะเป็นแพทย์ก็คือบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพ ตรงนี้ เราจะต้องมีวิธีการยังไงไม่ให้คนกลับเข้ามาเป็นบำบัดเสร็จแล้วบำบัดซ้ำต่ออีก ทำยังไงไม่ใช่ของที่อยากให้กลับเข้ามาแก้ไขต่อ ดังนั้นต้องดู ในเรื่องของคนที่อยู่ในเรือนจำติด อยู่ในเรือนจำทั้งนักโทษเนี่ยประมาณสาม หนึ่งสิงหาได้ประมาณ สามแสนเจ็ด หมื่น เป็นยาเสพติดซะประมาณ สามแสน ตีแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการไม่ให้มีการปัญหาเรื่องเรือนจำ และเรื่องที่ เราบอกว่าการรักษาก็คือคนที่ป่วยเนี่ย ชื่นชอบก็คือเรื่องเป็นคนเสพเป็นคนป่วยเราต้องไม่ลงโทษ ถ้าไปลงโทษต่อไปก็จะถูกตัดวงจรแต่รายใหญ่ รายย่อยรายใหญ่ผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้มีส่วน รับรู้อันนี้ต้องทำเต็มที่ นะครับนี่คือเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่มีบทเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินที่ท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์เทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านได้อภิปรายในสภาเมื่อช่วงที่มีการอภิปรายในเรื่องของงบประมาณก็ดีในเรื่องของ การอภิปรายในสภาว่าการตรวจสอบทรัพย์สิน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าถ้าคนธรรมดาที่ไม่มีเงินเนี่ยไม่มีใครเงินทรัพย์สินเข้ามา เป็นแสนเป็นล้านได้หรอกในเมื่อถ้ามาเขาทำธุรกิจค้าขาย คนละพันสองพัน เงินที่เข้ามาในออนไลน์โอนกันไปมาแต่ถ้าเป็นผู้ซึ่งมีกิจการในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเขาจะต้องมีเงินเข้ามาเยอะ และก็จะได้รู้ว่าชี้แจงได้ไหม ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องส่งในคณะกรรมาธิการส่งเข้าปปงเข้าไปตรวจสอบนี่เป็นเรื่องที่ จะถือว่า ลงทุนน้อย แต่ทำให้คนที่นะต้องต้องถือว่าเป็นมาตรการที่ตรงใจ ตรงใจ เพราะฉะนั้นต้อง ใช้มาตรการนี้ให้รู้เลยนะครับว่านอกจากที่เราป้องกันปราบปรามทำกันมาตลอดเนี่ย เราก็ต้องมีมาตรการในการตรวจสอบทรัพย์สิน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ แก้ไขกฎหมายต่างๆแล้วเนี่ย เรื่องของการที่ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ นะครับ ในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยดีมากที่บอกอนุญาตให้นำไปใช้เพิ่มเติมให้มีโอกาสในเรื่องของการแพทย์อะไรดีขึ้นยินดีอย่างยิ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ให้อำนาจ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าถ้าให้อำนาจก็คงต้องมีการถ่วงดุลมีการตรวจสอบซึ่งถ้ามี ปัญหาเราคงจะต้องไปแก้ไขในคณะชั้นกรรมาธิการต่อไปเพราะกรรมาธิการนี่คือศูนย์รวมของพวกเราทั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาและผู้มีทรงคุณวุฒิเข้ามาปรับปรุงดูเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม เพราะในกฎหมายฉบับนี้มีบอกว่าตามรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินะครับที่ ยี่สิบหก ที่มีการละเมิดหรือว่าการสิทธิเสรีภาพก็มีการเขียนไปแล้วว่า ยกเว้นให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าคงจะต้องใช้ในหลายเรื่อง ทั้งหลักรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ในการดูแล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คณะ ของเราครับก็ยินดีที่จะ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อจะได้มาประมวลเพื่อให้เกิดเป้าหมายใหญ่เนี่ยหลักจริงๆเนี่ยผมเห็นด้วยว่าต้องให้ทำแบบนี้เป็นประมวลกฎหมายขึ้นมาและพิจารณาแต่ในรายละเอียดซึ่งอาจจะมีข้อปลีกย่อยบ้าง คณะกรรมาธิการพวกเราก็จะเข้าไปแก้ไขและก็หวังว่าทางท่านรัฐมนตรีคงจะได้ลงมาดูแลแล้วก็ขอ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีท่านได้ เอากฎหมายนี้เข้ามาเพื่อ สิ่งที่พวกเรารอคอยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องเรียนว่า เรื่องของการฟังความคิดเห็นการมีส่วนร่วม อย่าลืมเลยนะครับต้นฉบับจริงๆเลยคือในพื้นที่ต้องให้เขามีส่วนร่วมฟังเยอะๆโดยเฉพาะในโรงเรียนในสถานศึกษาในชุมชนต่างๆการมีส่วนร่วมต้องเป็นหลักในการที่จะได้ออกกฎหมายและเขาก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันล้อมรอบแล้วก็เป็นสร้างภูมิเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราให้เป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าของกฎหมายผู้ร่างด้วยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งขอขอบคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ครับขอบคุณครับ